สวัสดีครับ พบกับผมปุ้ยจาก KLINK นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับตัวอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่สร้างความปลอดภัยให้กับระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ที่ชื่อว่า Rapid Shutdown ครับ เรามาภายในแบรนด์ที่ชื่อว่า Fonrich นะครับ Fonrich นะครับเป็นอุปกรณ์ Rapid Shutdown ครับที่มีมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ สูงระดับต้นๆของ Rapid Shutdown เลยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เราพัฒนามาอย่างยาวนานและได้มาตรฐาน UL 1699B นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้ดูว่าระบบของอุปกรณ์ของ Fonrich นะครับที่เข้าไปใน support ในระบบของโซล่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับตัวอุปกรณ์ตัว Rapid Shutdown Fonrich เนี่ยนะครับโมเดลใหม่ของเรานี้ครับเป็นโมเดลที่ชื่อว่า TT นะครับแล้วก็ตามด้วยโค้ด2ตัวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น TTQB เนอะอุปกรณ์ของ Fonrich เราเนี่ยเป็นลักษณะการทำงานของ Rapid Shutdown นะครับที่นอกจากจะมีฟังก์ชันในช่วยของการตัดการทำงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับเราเรียกกันว่าตัว Rapid Shutdown นั้นตามมาตรฐานวสทนะครับเรายังมีความสามารถในการ monitoring ของระบบนะครับก็คือตรวจสอบค่าพลังงานต่างๆนะครับให้กับแผงนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโวลต์แรงดันนะครับหรือว่าเรื่องของ power ที่แผงได้นะครับ โดยระบบนี้เรามี cloud ของตัวเองนะครับก็คือสามารถดึงค่า API ต่างๆนะครับไป set up ค่า ทำ monitoring ของลูกค้าได้นะครับ แล้วก็สำหรับในรุ่นของที่เป็นตัว TT นี่นะครับเป็นตัว Rapid Shutdown ที่มีเทคโนโลยีสูงสุดในปัจจุบันนะครับ ก็คือ Rapid Shutdown โดยปกติเนี่ย จะไม่มีเทคโนโลยีที่มากับ AFCI นะครับหรือว่า Arc Fault Circuit Interrupter นะครับแต่ว่า Fonrich ในโค้ด TT ของเราเนี่ยครับมีตัว Arc Fault หรือ AFCI เข้ามาให้ด้วยนะครับ แปลว่าระบบของ Fonrich นะครับถ้านำไปติดตั้งเนี่ยนอกจากจะได้ตัว Rapid Shutdown ที่ผ่านมาตรฐานวสทแล้วนะครับ ยังได้เรื่องของตัว Monitoring นะครับที่สามารถเช็คการทำงานในระบบของแผงโซล่าได้นะครับ และที่สำคัญคือเรายังเพิ่ม safety เกี่ยวกับเรื่องของ AFCI นะครับทำให้ระบบของเราเนี่ย ระบบโซล่าของเราเนี่ยที่ติดตั้ง Fonrich เนี่ยมีมาตรฐานความปลอดภัยมากกว่าปกติครับ ซึ่งทำให้ คุณลูกค้าทุกคนนะครับสบายใจได้ว่าระบบที่มี Fonrich เข้ามาช่วยดูแลเนี่ยจะทำให้ระบบของคุณเนี่ยมีความปลอดภัยสูงครับผม